ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ทำเอาแฟนๆทั่วโลกต้องตามติดเมื่อลิซ่า BLACKPINK ถูกจับภาพได้ว่าไปไหนมาไหนกับนักแสดงหนุ่มชาวฮอลลีวูดอย่างรอส บัตเลอร์ จากซีรีส์ดัง สิบสาม Reasons Why ที่ประเทศสิงคโปร์หลังจบงาน เอฟ หนึ่ง สิงคโปร์แกรนด์พรี สองพันยี่สิบห้า ที่เธอเข้าร่วมงาน คลิปหลุด ลิซ่ากับรอส บัตเลอร์ทำแฟนๆลือสนั่น หลังจากที่ลิซ่าสร้างความประทับใจในงานปารีสแฟชั่นวีคเธอก็มุ่งหน้าสู่สิงคโปร์เพื่อร่วมงาน เอฟ หนึ่ง โดยมีคลิปวิดีโอที่ถ่าย โดยคนทั่วไปแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังใช้เวลาอยู่กับรอส บัตเลอร์ ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังในเรื่อง สิบสาม Reasons Why และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็พยายามห้ามไม่ให้มีการถ่ายคลิปทั้งคู่ด้วย คลิปดังกล่าวถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว พร้อมกับคำถามมากมายว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเป็นอย่างไรกันแน่ เป็นแค่เพื่อนกันหรือว่าลิซ่าได้ move on จากข่าวลือเรื่องการคบหากับเฟรเดริกอาร์โนลไปแล้ว ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเคมีระหว่างลิซ่ากับรอส บัตเลอร์ดูใกล้ชิดกันมาก แต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่ออกมาปกป้องว่าการที่คนดังสองคนไปเที่ยวด้วยกันไม่ได้แปลว่าพวกเขากำลังคบหาดูใจกัน แฟนคลับบางคนยังได้ชี้แจงว่าทั้งสองคนไปร่วมงาน เอฟ หนึ่ง ด้วยกันเพื่อไปให้กำลังใจสอน ชลศรสัจกุล อดีตสมาชิกวง ซี แอล ซี ซึ่งเป็นเพื่อนของทั้งคู่ที่ไปแสดงในงานนั้นด้วย ข่าวลือรักร้าวกับเฟรเดริกอาร์โนล ก่อนหน้านี้ลิซ่าตกเป็นข่าวลือเรื่องความรักกับเฟรเดริกอาร์โนลทายาท แอล วี เอ็ม เอช มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม โดยมีภาพที่ทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันในหลายสถานที่ แต่ข่าวลือล่าสุดกลับบอกว่าทั้งสองคนอาจจะห่างกันแล้ว เพราะถึงแม้จะไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบห้า เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ปรากฏตัวด้วยกันเลย จนถึงตอนนี้ทั้งลิซ่า รอส บัตเลอร์ และเฟรเดริกอาร์โนลยังคงไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลหรือยืนยันข่าวลือใดๆอย่างเป็นทางการ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรลิซ่าก็ยังคงเป็นที่สนใจของสื่อทั่วโลกเสมอ